กาพย์พระไชยสุริยา ณ เมืองแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสาวัตถี ซึ่งก็มีกษัตริย์ปกครองเมืองที่มีนามว่าพระไชยสุริยาและพระมเหสีคือนางสุมาลี ทุกคนยังอยู่อย่างปกติสุขจนกระทั่ง ขุนนางและผู้คนในเมืองต่างประพฤติผิด ขุนนางรังแกประชาชน ประชาชนเห็นผิดเป็นชอบ ลูกศิษย์อกตัญญูฆ่าล้างอาจารย์ ผู้คนต่างมีจิตริษยา เพราะเหตุนี้เอง เทวดาจึงส่งคลื่นทะเลมาท่วมเมือง ผู้คนต่างดิ้นรนเอาตัวรอด ทางฝั่งของพระไชยสุริยาและชาวเมืองบางส่วนก็ได้ขึ้นเรือสำเภามา ทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่แล้ว พระไชยสุริยาและนางสุมาลีรอดมาได้และขึ้นมาในเกาะแห่งหนึ่งที่มีแต่ป่า ทั้งสองต้องเก็บเปลือกมันมากินประทังชีวิต ทั้งสองเดินไปพบฤาษีในป่า ทั้งสองฟังคำเทศน์ของพระฤาษีและออกบวชในที่สุด สุดท้ายทั้งสองตายและได้ขึ้นสวรรค์